The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันนะคะกับปาริตามีซัพ์ Healthy Sex ค่ะวันนี้มีเรื่องราวมาคุยอีกแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของเซ็กนะคะวันนี้เป็นเรื่องของกลิ่นหลายคนได้ยินคำนี้นะคะทำจมูกฟุดฟิตกันใหญ่เลยกลิ่นเกี่ยวข้องกับเซ็กได้อย่างไรแล้วสำคัญหรือไม่วันนี้ได้คำตอบแน่นอนค่ะเพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมพูดคุยกับเราคุณหมอชันวลีศรีสุโขค่ะสูตินารีแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลพิจิตรค่ะ
Healthy sex.
คุณหมอขาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปลาค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ
วันนี้นะคะเราจะคุยกันเรื่องของกลิ่น
จริงๆแล้วพูดถึงกลิ่นเนี่ยนะคะ เรานี่คุ้นเคยกับเรื่องกลิ่นมากนะคะ สิ่งที่คุ้นเคยมากก็คือกลิ่นผัดกะเพรา
อร่อยไข่เจียว
กลิ่นส้มตำ
โอ้ยท้องร้อง
ใช่ ฉะนั้นกลิ่นเนี่ยมีความสัมพันธ์ มีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์มากนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องหนึ่งที่พูดไว้ก็คือเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงประสาทสัมผัสเป็นสิ่งที่ไปกระตุ้นสมองให้รับรู้ว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นและทำให้ประสาทตื่นตัว เราได้กลิ่นส้มตำนะคะ เราได้กลิ่นน้ำพริกกะปิ นะคะ
ค่ะ
ยังไม่เห็นเลย
<laughs> หิวแล้ว
นะ น้ำลายมาแล้ว
น้ำลายสอ
น้ำลายสอเลยค่ะ และก็กลิ่นพวกนี้จะเป็นกลิ่นที่สมองจำไว้
ค่ะ
นั่นคือเราได้กลิ่นทีไรเนี่ยพูดแล้วน้ำลายจะไหลพูดจะไม่ถูกนะคะ <laughs> ได้กลิ่นทีไรเนี่ยนะคะ ก็จะมีปฏิกิริยาตอบโต้ทันทีนะคะ
ใช่แล้วเคยเป็นหวัดไหมคะคุณผู้ฟังไม่ได้กลิ่นอะไรรับประทานอะไรก็ไม่อร่อยค่ะคุณหมอ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
บางคนก็จะติดกลิ่นยาหม่อง กลิ่นวิกนะคะ
ยาดม
ด ใช่ยาดมโอ้โหบางคนนี่เสียบสองจมูกเลยนะคะ วันก่อนเชวลีไปธุระที่ดินมีเจ้าหน้าที่เสียบสองจมูกไว้เลย
ค่ะ
บอกโหนี่แบบติดยาดมมาก ฉะนั้นสรุปว่ากลิ่นเนี่ยมีความสำคัญต่อเรามากเลยนะคะ และกลิ่นนี่เองนะคะทำให้เรามีชีวิตอยู่รอด
ยังไงคะคุณหมอ
เวลากลิ่นบูดกลิ่นเน่า
เรารู้นี่
เรารู้เราดมดูค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่กิน
ใช่เราก็จะไม่กลิ่น
ไม่ป่วย
ใช่เราก็จะ
มีชีวิตอยู่ได้
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs>
เราก็จะจำกัดความว่าเหม็นกับหอม หรืออีกอันคือไม่มีกลิ่นนะคะ
ใช่ค่ะเอาละกลิ่นเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามีความสำคัญทีเดียวคราวนี้เป็นเรื่องของเซ็กบ้างเซ็กกับกลิ่นสำคัญไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ กลิ่นที่เกี่ยวข้องกับเซ็กมี2แบบนะคะ 1คือมีกลิ่นก็คือสามารถรู้เลยว่าหอมหรือเหม็นนะคะ เพิ่มเซ็กหรือลดเซ็ก อีกอันคือไม่ได้กลิ่น แต่สามารถกระตุ้นสมองได้นะคะ ที่เราพูดเรื่องเซ็กส์เนี่ย เราลองสังเกตสัตว์นี้ไม่ได้พูดเรื่องของการหยาบคายนะคะ
เวลาเป็นสัตว์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่เวลาเป็นสัตว์เนี่ยนะคะ เขาดมอวัยวะเพศ
อ๋อใช่ๆๆ
ใช่ค่ะฝ่ายชายจะไปดมอวัยวะเพศฝ่ายหญิงนะคะแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันนั่นคือเป็นกลิ่นที่เขารู้แล้วว่าฝ่ายหญิงกำลังมีไข่ตก
ค่ะ
นะคะผสมพันธุ์แล้วก็จะมีลูกนะคะฉันจะเห็นชัดเจนเลยว่าสัตว์เนี่ยดมอวัยวะเพศซึ่งกันและกันนะคะตรงนี้ก็คือมีความสัมพันธ์เรื่องเพศเลยกลิ่นที่กระตุ้นความรู้สึกทางเพศนั้นเขาเรียกว่าฟีโรโมน
ค่ะ อ๋อเคยได้ยินฟีโรโมนเนี่ยนะคะกระตุ้นในมุมดีหรือมุมไม่ดีคุณหมอ
ฟีโรโมนนี่กระตุ้นนะคะกระตุ้นในทางความรู้สึกต้องการเพศมากขึ้นนะคะฟีโรโมนนี่จะหลั่งออกมามากในช่วงผู้หญิงไข่ตก
ค่ะ
นั่นคือเป็นธรรมชาติที่มนุษย์เราต้องการสืบเผ่าพันธุ์นะคะเมื่อผู้หญิงมีกลิ่นฟีโรโมนออกก็คือกระตุ้นให้มีการผสมพันธุ์แล้วก็จะได้มีลูกนะคะนี่ฟีโรโมนเนี่ยนะคะเป็นฮอร์โมนที่ผลิตตามซอกตามหลืบต่างๆเช่นจักแร้นะคะอวัยวะเพศ
ค่ะ อ๋อ
นะคะแต่จริงๆแล้วถามว่ามันมีกลิ่นที่ชัดเจนไหม ไม่ชัดเจนค่ะมีเรื่องหนึ่งที่คนสังเกตและก็สงสัยกันมานานแต่อธิบายโดยฟีโรโมนคือเมื่อไหร่ที่ผู้หญิง อยู่ร่วมห้องกันก็คือรูมเมทนั่นเอง
ค่ะ
นะคะหรือแม่กับลูกสาวอยู่ห้องนอนห้องเดียวกันประจำเดือนจะมาพร้อมกัน
อ๋อเพราะอะไรคะคุณหมอแปลกมาก
อันนี้เป็นเรื่องของฟีโรโมนที่ไปกระตุ้นทำให้ไข่ตกพร้อมกันนะคะฉะนั้นสรุปว่าเมื่อไหร่ที่อยู่ห้องเดียวกันหรือใกล้ชิดกันประจำเดือนจะมาพร้อมกันนี่เป็นเรื่องที่ได้รับการสังเกตมานานแล้วแล้วก็คุณแม่จะมาหาชมาเลียนะคะบอกว่าปกติมีประจำเดือนพร้อมกันฉะนั้นจะใช้ผ้าอนามัยกล่องเดียวกันซื้อมาทีเดียวแต่สังเกตว่าเดือนนี้ลูกไม่ได้ใช้ผ้าอนามัย
ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นลักษณะที่เขาพาลูกมาหาแล้วพูดอย่างนี้แล้วก็ท้องจริงนะคะ
อ๋อ
นั่นคือเป็นการสังเกตว่าเรื่องของฟีโรโมนมีผลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสืบพันธุ์รวมถึงการตกของไข่นะคะตกพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ ว้าวนะคะกลิ่นเนี่ยนะคะอันนี้เป็นกลิ่นธรรมชาติที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ถามว่าเราเนี่ยได้กลิ่นกันไหมอาจจะไม่ชัดเจนอย่างที่คุณหมอบอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้มนุษย์เราค่ะก็มีการปรุงแต่งใช่ไหมคุณหมอ
อาบน้ำ ใช่ค่ะ
ไอ้อาบน้ำเนี่ยนะคะอาจจะแบบว่าเป็นธรรมชาติกลิ่นอาจจะมีออกมาบ้างเวลาเรามีเหงื่อหรืออาจจะไข่ตกแต่การปรุงแต่งที่ปลาหมายถึงนี่หมายถึงว่าใส่น้ำหอมใช่ไหมมีการปรุงแต่งให้มันรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วชื่นใจเพราะฉะนั้นกลิ่นธรรมชาติแบบเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นกัน
ใช่ค่ะ ใช่
คราวนี้นะคะคุณหมอขาธรรมชาติของมนุษย์เลยกลิ่นแตกต่างกันแต่ละคนแน่ๆคราวนี้อยากรู้ค่ะกลิ่นอะไรที่กระตุ้นเหลือเกินทำให้อยากจะยุ่งด้วยอยากเกี่ยวข้องอยากจุกรูแต่กลิ่นอะไรบ้างที่แบบว่าโอ้โหใส่หน้าบายบายให้สวยยังไงหล่อแบบไหน
ค่ะ
ฉันก็ไม่ยุ่งค่ะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงฟีโรโมนนี่เป็นเรื่องสำคัญก็คือบางทีไม่ได้กลิ่นนะคะ หรือมีบางกลิ่นที่เร้าใจในคนบางคนหมายถึงกลิ่นจากธรรมชาติยังไม่ได้พูดถึงกลิ่นที่เราเสริมเข้าไปนะคะ
ค่ะ
เช่นกลิ่นเหงื่อ โอ้บางคนรู้สึกได้กลิ่นเหงื่อของผู้ชาย
โอ้
หลังออกกำลังกายใหม่ๆ
แล้วมันพลุ่งพล่าน
ก็มีอันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ได้กลิ่นแบบนี้เราตั้งสมองไว้เลยว่าโอ้โหกลิ่นเนี้ยมันปลุกเซ็กนะคะคือมนุษย์เรานี่สมองตั้งได้นะคะคำว่าตั้งได้คือสามารถกำหนดอะไรไว้ได้
ค่ะ
เช่นเซรีเพิ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งก็คือวิธีตื่นนะคะ เราสามารถบอกสมองได้เราจะตื่นกี่โมง
เราบอกได้เลย
ใช่ตีห้า
นอนไปปุ๊บแล้วบอกว่าสมองจ๋าพรุ่งนี้ตี 5จ้า
ตีห้าตีห้าตื่นเลยค่ะและมันจะตื่นก่อนประมาณบวกลบ15นาทีนะคะสมองเรานี่ตั้งโปรแกรมไว้ได้
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ
ฉะนั้นกลิ่นก็เหมือนกัน เราได้กลิ่นเนี่ย สมมติเรามีรักแรกพบ
ค่ะ
นะ แล้วก็เจอกันในน้ำ
อ๋อ
มีกลิ่นเหงื่อกลิ่นน้ำกลิ่นนี้ก็จะกระตุ้นทำให้เรารู้สึกอยากจะมีเพศสัมพันธ์ สมมติครั้งแรกเรามีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกมันโอ้โหมีความสุขนะคะ
ค่ะ
กลิ่นพวกนี้ก็ตั้งนี่คือกลิ่นตามธรรมชาติ ซึ่งดังนั้นแต่ละคนอาจจะชอบกลิ่นไม่เหมือนกัน อันนี้อาจจะชอบกลิ่นเหงื่อบางคนไม่ชอบเนาะชอบกลิ่นอวัยวะเพศที่มันกลิ่นธรรมดานะคะ หรือบางคนชอบกลิ่นประจำเดือน
ก็มีนะ
ก็มีหรือบางคนชอบกลิ่นอึเล็กน้อย
ใช่แล้ว โอ้คุณหมอคะ
อันนี้
<laughs> อันนี้อาจจะแปลกแต่เป็นเฉพาะตัวต้องพูดอย่างนี้
ใช่ ใช่เป็นเฉพาะตัวก็คือมันมี
ใช่ไหมคะ
condition หรือว่ามีการโปรแกรมสมองไว้
มีข้อมูลเนี่ยนะคะจากคุณผู้หญิงเล่าสู่กันฟังเมาท์มอยกันบอกว่าสามีฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้กลับบ้านปกติก็ต้องอาบน้ำอาบท่าเนอะก่อนจะ featuring กันก่อนจะมีความสุขกันเนี่ยนะคะแต่เขาบอกอย่า
อืม
อาบน้ำนะ
อืม
ขอแบบว่ามีความสุขกันก่อนขอมีความสัมพันธ์กันก่อนเขาชอบตอนภรรยาไม่ได้อาบน้ำกลับมาจากทำงานตัวผู้หญิงอะไม่ชอบ
ใช
แต่ผู้ชายเขาชอบเขาบอกเขาชอบกลิ่นแบบเนี้ย
่ ก็มีอีกสองเรื่องพอพูดถึงตรงนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือมีน้ำหอมที่สกัดกลิ่นฟีโรโมน
อ๋อเหรอคะ
ใช่ไหมที่เคยซื้อมานะคะ
เป็นไงคุณหมอ
ตอนที่แต่งงานใหม่ๆเราก็ไปดูโอ้โหน้ำหอมสกัดกลิ่นฟีโรโมนจากสัตว์นะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาทามันไม่มีกลิ่นเลยค่ะก็เขียนจดหมายสมัยนั้นชอบเขียนจดหมายมากมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไร
<laughs> เดี๋ยวนะคะคุณผู้ฟังบอกเลยนะคะว่านานมาก
ไม่ใช่นานมากก็เขียนจดหมายไปบอกบริษัทว่าทำไมมันไม่มีกลิ่นเขาบอกว่าสัตว์ประเภทนี้เนี่ยบางฤดูจะมีกลิ่นบางฤดูก็ไม่มีกลิ่นแต่ยังไงก็ตามเขาได้ใส่น้ำหอมที่สกัดจากสัตว์พวกนี้จริงๆเราก็เลยแบบก็จบกันไปนะคะสมัยก่อนนี่มีอะไรก็จะเขียนจดหมายไปถามบริษัทต่างๆนะคะอันนี้คือหนึ่งเรื่องอีกเรื่องนึงคือกลิ่นเนี่ยความชอบกลิ่นธรรมชาติไม่เหมือนกันน้องปลาอาจจะจำไม่ได้เป็น10
เออ ค่ะ
ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ข่าวก็คือฝ่ายชายเนี่ยเป็นช่างช่างก็คือต้องซ่อมรถนะคะ
มีน้ำมันติดไม้ติดมือมีเหงื่อโอ้โฮ
แล้วก็ชอบดื่มเหล้า ใช่เสร็จแล้วก็ขอนอนกับฝ่ายหญิงคือขณะที่กินเหล้าเมากลับมาจากที่ทำงานเนี่ยเหม็นหึงแล้วนะคะกินเหล้าอีกขอนอนฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงไม่ให้นอน
ค่ะ เออ แล้วยังไงคะ
เขาฆ่าฝ่ายหญิงค่ะ
ตายแล้ว
ไม่ใช่ฝ่ายหญิงฆ่าฝ่ายชายนะคะเขาก็แทงฝ่ายหญิงคือด้วยความมึนเมาฝ่ายหญิงรังเกียจกลิ่นพวกนี้มากแล้วก็ปฏิเสธเพศสัมพันธ์เลยนะคะฉะนั้นกลิ่นเนี่ยความชอบของทั้งสองฝ่ายต้องชอบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าไม่ชอบเหมือนกันนี้ก็จะเป็นเรื่องอันตรายนี่เรากลับมากลิ่นที่เสริมเข้าไป
กลิ่นที่เสริมเข้าไปนะคะกลิ่นตามธรรมชาติก็แบบหนึ่งการนิยมชมชอบแล้วแต่บุคคลแต่คุณหมอบอกว่าถ้าสมมติชอบเหมือนกันลงตัวชอบไม่เหมือนกันต้องจับเข่าคุยแน่ๆถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับนะคุณหมอคุณผู้ฟังว่าการปรุงแต่งเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะจะน้อยจะมากหรือว่ากลิ่นแบบไหนอย่างไรแล้วแต่บุคคลเพราะว่าในท้องตลาดก็มีให้เลือกจนเวียนหัวค่ะคุณหมอคะเวลาไปแบบเลือกกลิ่นน้ำหอมกลิ่นที่แบบทำให้เราสดชื่นบางทีเวียนหัวเพราะมันเยอะมากเพราะฉะนั้นต้องถามคุณหมอว่ากลิ่นแบบไหนอย่างไรที่ปรุงเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะมันทำให้แบบว่าพุ่งพล่านทำให้อยากมีอารมณ์หรือไม่กลิ่นแบบไหนอย่างไรที่ไม่ควรเลือกเลยนะจ๊ะสาวๆหนุ่มๆเชิญคุณหมอค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆกลิ่นหอมของดอกไม้ทุกชนิดเนี่ยมันทำให้เราผ่อนคลาย
เอากลิ่นดอกไม
นะคะการผ่อนค้ลายก็เป็นเรื่องหนึ่งก็คือที่ทำให้อยากจะมีอารมณ์ทางเพศเนาะมันดูโรแมนติกกลิ่นอะไรก็ตามที่หอมแล้วก็สดชื่นนะคะผ่อนคลายโรแมนติกฉะนั้นจึงมีทุกดอกไม้เลย
ค่ะ
น้ำหอมกลิ่นกุหลาบมาดามอะไรเงี้ยว่าไปนะคะกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่นะคะเป็นกลิ่นที่เขาชื่นชอบอันที่สองก็คือกลิ่นที่ทำให้ผ่อนคลายนะคะแต่สรุปน้ำหอมทุกชนิดเนี่ยมันหอมหมด
อ๋อใช่ๆ ค่ะ
มันไม่มีน้ำเหม็นนะคะแม้แต่น้ำอบไทย
อ๋อ
และแม้แต่สบู่นะคะกลิ่นของสบู่กลิ่นของเด็ก
ค่ะ อ๋อเป็นธรรมชาติมากหอม
เออ บางคนคิดถึงการไปอาบน้ำที่โรงนวดมีแป้งเด็กเออ
<chuckles> ดูธรรมชาติแล้วดูแบบว่าบริสุทธิ์นะคุณหมอเนอะ
เดิน ใช่ฉะนั้นสรุปว่ากลิ่นหอมทั้งหลายเรารู้อยู่แล้วคือจมูกเราเนี่ยมันได้รับการสอนมาว่านี่คือหอมนี่คือเหม็นนะคะฉะนั้นกลิ่นหอมทั้งหมดเนี่ยสามารถเพิ่มความต้องการทางเพศได้
ค่ะ อ๋อทั้งหมดเลย
กลิ่นอาบน้ำใหม่ๆบางคนบอกโอ้ น้ำไม่ต้องใส่น้ำหอมหรอกกลิ่นของการอาบน้ำใหม่ๆแล้วก็มีหยดน้ำพราวอยู่ที่
โอ้
หน้าอกที่อะไรนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กลิ่นหอมเมื่อกี้ก็คุยกับคุณปลาคุณปลาบอกว่าคนใกล้ชิดคุณปลาบอกว่าเนี่ยเวลาใส่น้ำหอมต้องใส่ตรงไหน
ค่ะ อาใช่บริเวณในร่างกายนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ
ใช่แต่จริงๆมันอยู่ที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งชอบดมตรงไหนนะคะถ้าเขาไม่ดมเลยก็ไม่มีปัญหานะคะบางคนชอบตรงซอกคอคุณก็ฉีดซอกคอเนาะชอบตรงสะเอวตรงเต้านมอะไรก็ว่าไปนะคะ
เออ ใช่ไหม เออ ค่ะ จนเนินอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่บางคนเนี่ยนะคะอาจจะไม่ใส่ใจส่วนไหนของร่างกายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ คุณก็ฉีดไปนะคะ <laughs> ฉีดไปแต่ไม่ต้องฉีดแบบโหแบบนะคะเห็นโฆษณานี่ฉีดตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะ
เออ ไม่ไหวนะคุณหมอเวียนหัว
เออใช่
ใช่ไหมฝ่ายชายโฟกัสจุดเดียวถ้าคุณรู้เป็นแบบนั้นหรือว่าฝ่ายชายที่เราอยู่ด้วยเป็นแบบนั้นคุณก็โฟกัสไปจุดเดียวแต่ถ้าหลายๆคนเนี่ยนะคะมีการโฟกัสหลายจุดในร่างกายของเราก็ให้มันกระจาย
ก็กระจายไปฉะนั้นก็จุดไหนก็โอเคแต่จริงๆแล้ว ก่อนจะฉีดน้ำหอมคุณต้องทำความสะอาดร่างกายก่อนนะคะ เพราะถ้าเราไม่อาบน้ำเลย แล้วเราฉีดไปมันจะอมเปรี้ยวนะคะ มันก็คือจะมีกลิ่นที่มันไม่หอมนะคะ มันกลิ่นของแบคทีเรียร่วมกับกลิ่นของดอกไม้ มันก็ไม่
มันทำปฏิกิริยากันอัตโนมัติใช่ไหมคะคุณหมอขา
ใช่ ทีนี้กลิ่นอะไรที่เหม็น อันนี้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ทุกข์ทรมานมาก ก็คือผู้หญิงเนี่ยจะมาหาแพทย์นะคะ มาหาสูติแพทย์บ่อยมากเลย เพราะมันเจอมาก ก็คือกลิ่นของตกขาว กลิ่นของตกขาวที่ผิดปกตินะคะ
อ๋อ เดี๋ยวค่ะคุณหมอมีคุณผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยนะคะมักจะบอกว่าสามีชอบล้อกลิ่นปลาเค็ม
โอ้
ใช่ไหมคะกลิ่นเนี้ยคลาสสิกมากเลยได้ยินบ่อยแล้วเราเนี่ยนะคะก็มักจะมีการแบบล้อกันสนุกๆในกลุ่มของคุณผู้หญิงด้วยกันว่าอ้ายกลิ่นปลาเค็มสิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้โหใช่ แล้วก็มีดารานะคะ ดาราชื่อเสียงดังเลย ฟ้องหย่ากัน และฝ่ายหญิงเนี่ยถูกด่าว่ามีกลิ่นปลาเค็มนั่นแหละโอ้เสียตังค์เยอะเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะมันเป็นการดูถูกฝ่ายหญิงอะนะคะ ทีนี้มันก็มีกลิ่นปลาเค็มจริง เพราะว่าเขาเรียกว่าโรค bacterial vaginosis หรือแบคทีเรียเพิ่มจำนวนในช่องคลอด
ค่ะ
คือผู้หญิงเนี่ยเกิดโรคนี้ได้เยอะเลย โดยเฉพาะนักศึกษานะคะ 20-30% นะคะ ที่ตกขาวเนี่ยแล้วก็จะมีกลิ่นพวกนี้ก็คือเจอเยอะมาก เป็นการเพิ่มจำนวนของแบคทีเรีย กลิ่นนี้นะคะ ผู้หญิงมาหาเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ทุกข์ทรมานกับกลิ่น แต่เวลามีเพศสัมพันธ์แล้วชะงักเลยค่ะ
มันได้กลิ่นโชยเลยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะและยิ่งโดนอสุจิเข้าไปนี่กลิ่นจะโชยมากเลย
อื้อฮือ
และกลิ่นของปลาเค็มนะคะกลิ่น
อยู่ในห้องนอนอ่ะมันไม่ควรอ่ะถ้าห้องครัวเนี่ยพอทำใจได้กลิ่นปลาเค็มนะ
ใช่ใช่ กลิ่นปลาเค็มจะเหมือนกับกลิ่นน้ำปลาตกใส่ตัว คุณปลาเคยไปกินอะไรข้าวอะไรมาแล้วน้ำปลาหกใส่ตัว
น้ำปลาพริกอะนะ
ใช่เราต้องดมเนอะตรงไหนเราต้องไปล้างตรงไหน
อื้อฮือ
คือกลิ่นมันจะ
แล้วมันไม่ออกนะต้องอาบน้ำอย่างเดียว
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ฉะนั้นกลิ่นที่ทำให้เซ็กชะงักนี่เลยก็คือกลิ่นของช่องคลอดที่อักเสบจากแบคทีเรียเพิ่มจำนวน เป็นกลิ่นปลาเค็ม แล้วเจ้าตัวเนี่ยจริงๆแล้วทนได้ แต่ทนไม่ได้พอมีเพศสัมพันธ์ปุ๊บ โอ้โห แฟนเนี่ย
คุณหมอถามเป็นความรู้นะคะก็คือว่าสมมติคุณผู้หญิงเนี่ยดูแลตัวเองอยู่แล้วแล้วก็อยู่กับตัวเองเนี่ยจะได้กลิ่นไหมเวลาเข้าห้องน้ำหรือเวลาอาบน้ำจะได้กลิ่นปลาเค็มของตัวเองไหมอะคะ
คือจริงๆ ถ้าสังเกตดีๆ จะได้กลิ่นนะคะ ก็คือตอนเย็น เนื่องจากแบคทีเรียสะสม ตอนเช้าอาจจะอาบน้ำอาบท่า พอตอนเย็น แต่ผู้หญิงเราไม่ได้ดมดู ชมลีพูดเหมือนกับตลกเลยนะว่า เย็นๆเนี่ยพอเรากลับบ้านนะคะ เราหน้าห้องน้ำเราก็เอาก้มหน้าลงไป ดมดูซะหน่อย
อ๋อ
นะคะ แต่ปัญหาคือ
ของเราไม่ต้องกังวลค่ะคุณผู้ฟัง
ใช่ มันจะมีกลิ่นเหมือนกับน้ำปลาหกใส่ กลิ่นเหมือนปลาร้า หรือกลิ่นเหมือนปลาแดดเดียวนะคะ
ว้าว
ซึ่งกลิ่นเหล่านี้มันจะเบาบาง มันจะกลิ่นแรงขึ้นถ้ามีเพศสัมพันธ์ คือโดนของเป็นด่างปุ๊บมันจะมีกลิ่นแรงขึ้น
ค่ะ อ๋อ ถึงว่าคุณผู้ชายมักจะกระซิบบอกคุณภรรยาหรือว่าคู่นอนของตัวเองถ้าสนิทสนมกันแล้วกล้าคุยกันเนี่ยก็จะบอกว่าไม่โอเคนะมีกลิ่นคุณผู้หญิงก็จะรู้ตัวตอนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือบางคนชะงักกลางคัน
อ๋อ อ๋อ
โอ้อันนี้คือเป็น
มันหมดอารมณ์เลยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ ฝ่ายชายอยู่ดีก็อ่อนไปเลยนะคะ เพราะกลิ่นมันแรงมาก อันนี้เขาทำให้ผู้หญิงทุกข์ทรมานมาก สรุปว่ากลิ่นที่ชัดเจนที่ชมลีเจอบ่อยมากที่ทำให้เกิดเซ็กชะงักงัน ก็คือกลิ่นของ ช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรียเพิ่มจำนวนมีกลิ่นก็พบแพทย์ค่ะเมื่อกี้เราบอกว่าทำไมผู้หญิงไม่ได้กลิ่นตอนเย็นให้ดมดูเพราะบางคนใส่ผ้าอนามัยผืนเล็กเรียกว่าแผ่นอนามัยซึ่งไม่ควรใส่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เราควรจะสังเกตตัวเราเมื่อไหร่ที่เรามีกลิ่นปากกลิ่นปากก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ทำให้เกิดเพศสัมพันธ์ชะงักแต่ถ้าปิดปากก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าใช้จูบกันนะคะกลิ่นปากนี่เป็นกลิ่นที่น่ารังเกียจมากก็คือไม่ได้เลยค่ะต้องหยุดนะคะไม่สามารถจูบกันได้เลยยิ่งฝ่ายชาย
ค่ะ
สูบบุหรี่นะคะแล้วฟันผุ
อาใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็บางคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะเรอเป็นกลิ่น
อื้อฮือเหม็นเปรี้ยว
อาหารออกมาอันนี้เรียกว่าเป็นกลิ่นที่ทำให้เกิดการชะงักงันในเพศแต่อันดับแรกก็คือกลิ่นของช่องคลอดอักเสบนะคะตรงนี้
คุณหมอคะนิดเดียวช่องคลอดอักเสบมีแบคทีเรียเพิ่มจำนวนมากขึ้นสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมาจากอะไรเพราะจากคุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้น้องนักศึกษาก็เป็น
ใช่ค่ะ
แปลว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานแล้วการมีลูกไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรียเพิ่มจำนวนนั้นเกิดจากความเครียดของเจ้าตัวเองนะคะเกิดจากไลฟ์สไตล์เช่นนะคะดื่มน้ำน้อยนอนดึกเครียดจัดนะคะแล้วก็เพิ่มแบคทีเรียตลอดเวลานะคะกินอาหารนะคะของหมักของดองส่วนล้างช่องคลอดบ่อยเกินไป
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะคะเอาแบคทีเรียตัวดีออกตัวร้ายก็เข้าไปนะคะบางคนก็กินยาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อตลอดเวลาเชื้อโรคตัวดีก็ตายไปหมดเลยตัวร้ายขึ้นเร็วนะก็จะเกิดอย่างนี้เวลามีกลิ่นพบแพทย์ค่ะอย่าเหนียมอายนะคะและจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ทำให้เกิดอันตรายถึงกับชีวิตนะคะแต่ว่าจริงๆก็คือทำให้คุณภาพชีวิตเราลดลง
คุณหมอคะรักษาหายไหม
นะคะ รักษาหายค่ะแต่จริงๆแล้วแก้ไขที่ไลฟ์สไตล์นะคะบางคนเนี่ยผู้หญิงนะคะไม่กล้ามาหาหมอแล้วอายคือกลัวคนอื่นได้กลิ่น
อ๋อสบายใจแล้ว ค่ะ
คือตัวเองได้กลิ่นแล้วสามีได้กลิ่นแล้วมาทำงานกลัวคนได้กลิ่นและบางคน
คือเหมือนวิตกกังวลน่ะ
ใช่ๆแล้วบางคนไม่มาหาหมอมาเพราะบอกว่าทุกคนที่ผ่านหนูเนี่ยทำหน้าตาเหม็นบอกคุณไม่ได้หรอกหมอก็ยังไม่ได้กลิ่นเลยคุณคิดไปเองนะคะเพราะกลิ่นพวกนี้มันจะรุนแรงแต่จริงๆเจ้าตัวจะได้กลิ่นและแฟนจะได้กลิ่นเราไปให้นั่งใกล้กัน1
อ๋อค่ะ
เมตรเนี่ยไม่ได้กลิ่นหรอกค่ะ
ไม่ได้กลิ่นหรอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะมันจะผ่านเสื้อผ้าเราใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะ
อันนี้เสียสุขภาพกายไม่พอสุขภาพจิตเสียด้วยนะคุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะสรุปว่าโรคแบคทีเรียเพิ่มจำนวนพวกนี้นะคะสามารถรักษาหายได้แล้วเมื่อมีกลิ่นเนี่ยนะคะกลิ่นเนี่ยจะบอกถึงความรุนแรงของการติดเชื้อ
ค่ะยังไงเอ่ย
กลิ่นช่องคลอดนี้นะคะหนึ่งก็คือปกติมันจะมีกลิ่นไหมปกติช่องคลอดเรามีกลิ่นไหม
ก็มีกลิ่นธรรมชาติแต่มันไม่เหม็นมากหรอกค่ะคุณหมอเป็นอับๆตามประสาแต่ถ้าเราทำความสะอาดแล้วก็จบกัน
ใช่ใช่ โอ้บางคนบอกว่ามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย
มีเหรอ
มีคนบอกว่า
เดี๋ยวเย็นนี้ก่อน <laughs> คือต้องพิสูจน์
<laughs> กลิ่นหอมเหมือนใบเตย ก็มีบอกว่ากลิ่นหอมเหมือนใบเตยก็มี
อ๋อเหรอคะ ถ้าทางคืนนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังท่านนั้นเนี่ยนะคะคงจะแบบว่ารับประทานข้าวต้มใบเตยคุณหมอ
จริงๆแล้ว
ดีจัง
จริงๆช่องคลอดมีกลิ่นตามอาหารที่กินด้วยนะคะเพราะมันจะมีน้ำหล่อลื่นออกมาฉะนั้นเขาอาจจะกินใบเตยเยอะก็เป็นไปได้นะคะถ้ากินสตอก็จะมีกลิ่นสตอออกมานะคะฉะนั้นช่องคลอดนี่จะมีกลิ่นตามอาหารจำนวนมากที่เรากินฉะนั้นสรุปว่าไม่มีกลิ่นเหม็น
อาค่ะ อาค่ะ โอ้
แล้วกลิ่นเหม็นนี่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงของโรคยังไง
ค่ะ
นะคะดมดูเลยค่ะจักแร้เราดมดูเลยนะคะอันดับแรกก็คือไม่มีกลิ่น
อืม ค่ะ
แล้วก็นี่อยู่ในความสมดุลแบคทีเรียต่างๆนะคะตัวดีตัวร้ายอยู่กันอย่างสมดุล2มีกลิ่นเปรี้ยว
กลิ่นเปรี้ยวๆเปรี้ยวนี่แบบว่าเหมือนอับๆเหงื่อๆอย่างเงี้ยเหรอคุณหมอ
ถูกต้องกลิ่นเปรี้ยวส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเชื้อราก็มี
อา อ๋อค่ะ
นะคะจะมีกลิ่นเปรี้ยว3กลิ่นเหม็นเหม็นเหมือนรองเท้า
อ๋อเหม็นแบบว่าเขาเรียกเหม็นเขียวอะคุณหมอเออ
เหม็นเขียวอันนี้ก็คือไม่ได้อาบน้ำนั่นเองแบคทีเรียธรรมดาเพิ่มจำนวนนะคะเราเทียบได้กับกลิ่นรองเท้าเลย
ค่ะ อื้อฮือ
ซึ่งบางคนเหม็นมากเลยนะคะ
เวียนหัวค่ะคุณหมอ
เราไปนั่งรถบัสนั่งรถตู้เนี่ยจะเดินทางกลับบ้านแล้วมีคนหนึ่งถอดรองเท้าโอ้โห
อื้อฮื อ
ขอร้องให้ใส่ไปใหม่นะคะ
คือแบบไม่ไหวจริงๆนะมันเวียนหัวค่ะคุณหมอ
นี่คือกลิ่นที่เพศสัมพันธ์ก็ไม่พึงประสงค์ด้วยเหมือนกันนะคะ
กลิ่นเท้าเลยนะคะ
กลิ่นรองเท้าเนี่ยนะคะ แต่ก็มีคนชอบดมกลิ่นเท้าก่อนมีเพศสัมพันธ์
<chuckles> คุณหมอคะอันนี้เฉพาะกลุ่มมากเลยอะ
อีกอันนึงคือเริ่มกลิ่นเหม็นเค็ม เหม็นเค็มนี่ก็เป็นแบคทีเรียตัวร้ายเพิ่มจำนวนอีกอันคือเริ่มกลิ่นเหม็นเน่า
อ๋อ มีด้วยเหรอคะในตัวของเราเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะกลิ่น ใช่ค่ะมีเหม็นเน่าเหม็นเน่าก็คือกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระที่เราท้องร่วง
อ๋อค่ะ
อันนี้ต้องรีบไปตรวจนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นแบคทีเรียตัวร้ายเลยหรือบางทีมีเนื้องอกที่ติดเชื้ออยู่ภายใน
โดยที่เราไม่รู้
หรือมีมะเร็งถ้ากลิ่นของมะเร็งนี่รุนแรงค่ะเมื่อไหร่ที่เราสูดกลิ่นมะเร็งปากมดลูกครั้งหนึ่งเราจะจำไปตลอดชีวิตเพราะมันจะมีกลิ่นพิเศษคือเหม็นแบบบอกไม่ถูกนะคะ
เหม็นไม่รู้ลืม
เหม็นไม่รู้ลืมแล้วก็สมัยก่อนนะคะคุณปลาก็คือโรคมะเร็งปากมดลูกจะมารุนแรงเป็นระยะสุดท้ายนะคะปัจจุบันเราไม่ค่อยมีแล้วนะคะเพราะว่าเรารู้ว่ามาจาก
ค่ะ
HPV แล้วก็ตรวจเจอ ฉีดวัคซีนเมื่อก่อนเนี่ยถ้ามีคนไข้มะเร็งปากมดลูกมาแม้แต่คนเข็น ยังบอกเลยคุณหมอครับมะเร็งปากมดลูกครับ
อ๋อได้กลิ่นเลย
เพราะเขามีกลิ่น และคนไข้เนี่ยต้องล้อมรอบด้วยลูกเหม็นก็คือนอนที่เตียงนะคะเตียงอื่นจะอยู่ไม่ได้เลยเราต้องเอาลูกเหม็นล้อมล้อม
ค่ะ เพราะมันมีกลิ่นแรงมาก
เพราะมีกลิ่นแรงมากเอามะกรูดนะคะลูกเหม็นอะไรสารพัด
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกลิ่นฉะนั้นกลิ่นที่เหม็นความเหม็นเนี่ยจะบอกความรุนแรงของโรคด้วยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นตื่นเช้ามาเราดมกลิ่นตัวเองนะคะปากเหมือนกันค่ะเวลาเครียดก็จะมีกลิ่นปาก
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ฉะนั้นถ้าเราเครียดเราดมดูโอเรามีกลิ่นปากเราเครียดเราดื่มน้ำเยอะๆค่ะนะคะหรือไปแปรงฟันหรือพยายามคลายเครียดนอนหลับไปอะไรเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ
เรื่องของกลิ่นส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคนเราใช่ไหมคะนอกเหนือจากนั้นส่งผลต่อความสัมพันธ์ส่งผลต่อเรื่องของเซ็กซ์ด้วยแล้ววันนี้นะคะคุณหมอชัญวลีบอกเราหมดแล้วกลิ่นอะไรหอมๆกระตุ้นได้กลิ่นตามธรรมชาติที่ชื่อว่าฟีโรโมนเป็นแบบไหนอย่างไรที่สำคัญปิดท้ายกันกลิ่นไม่ค่อยหอมบ่งบอกสุขภาพของเราที่สำคัญมีผลต่อความสัมพันธ์ด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอชัญวลีมากๆเลยค่
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอชันวลีศรีสุโขค่ะ สูตินารีแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลพิจิตรนะคะ วันนี้ได้ความรู้กันเยอะเลยกับ Healthy Sex อย่าลืมนะคะ สำรวจตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็จัดการถ้าเรามีกลิ่นไม่พึงประสงค์ แต่อยากเพิ่มเติมกลิ่น อันนี้ไม่ว่ากัน แล้วแต่เน้นนิดเดียว กลิ่นดอกไม้ช่วยได้เยอะค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ หมดเวลาเจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
The Family Buddy.